สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ WarZ พีบ้า ผมไม่มีอะไรมากวันนี้ผมจะเอาเซตพันเนี้ยมาตบเซตห้าร้อยซะหน่อย ถ้าตามมาวันนี้นะได้ห้าร้อยไปเลยสิบเซต ไอ้เหี้ย เซิร์ฟแจกโคตรหนักขนาดเนี้ยพวกมึงไม่มาเล่นได้ไงวะ นี่อะเซตพันเซตพัน เออฮะมีหมัดด้วยเซตโคตรเฟี้ยวมันเรียกว่าอะไรวะ ไป จัดของก่อน ใครแม่งยิงกันว่ามันยิงเรียกกูวะ จัดให้เป็นชุดใหญ่ด้วย เอาเซตพันเนี่ยมันตบห้าร้อย ยิงให้เด็กมันดูหน่อย ก็ของจริงเขาเล่นกันยังไงไป เฮ้ยเฮ้ย แม่งหมด เฮ้ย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 กูโดนหลุมเฮ้ยเฮ้ยผ่านกูจะแตกไอ้เหี้ย สัตว์เอ้ย ดีไอ้สัตว์ห้าร้อยตายกูไปดิ เอาไปไหนไปไหนอะเพื่อนมึงตายแล้วไปไหนอะ เพื่อนมึงตายแล้วไปไหนอะ ไอ้เหี้ยเม็ดเดียวไม่ตาย เพื่อนมึงตายแล้วนี่ ไปไหนอะ เฮ้ยยิงไม่โดนไอ้เหี้ย โหสองโหสองโหสาม ตาย สัตว์ มาดิไปไหนอีกอะไปไหนอีกอะ ห้าร้อยแตกสองเซตนะฮะ แล้วโดนกูหมัดเมาใส่ด้วยไง ไหนวะ นี่นี่นี่เส้นอะไรอ่ะเส้นห้าร้อยอ่ะโอ้โหย เฮ้ยเฮ้ยเฮียหลุมอีกแล้ว วันนี้ ฮู้ฮู้ เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ตายโอ้ยกูจะตาย พันกูจะแตกพันกูจะแตกไอ้มินช่วยด้วย หัวสองหัวสาม ตายหนึ่ง เดี๋ยวกูสะบัดร้องไห้แบบทิกแท็กทูเลยบอกกันเลยเฮีย อะไรอะไร เพิ่งตายห่าไปแล้วไหมล่ะ เพิ่งตายห่าไปแล้วไหมล่ะ ฮะ ไปไหน ไปไหนฮะไปไหนสัตว์ ไปไหนไปไหน ไปไหนทุกเม็ดหัวทุกเม็ด อย่าให้กูยิงอย่าให้กูยิงกูยิงไม่ทิ้งด้วยกูบอกเลย หูยโคตรอิ่มอ่ะหูย มาดิขาด มาดิมาดิ มาดิมาดิ เอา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 ชิ้นเน็ตปิงเอาเน็ตปิงเอา อ๋อ หนึ่ง สองสามเอาไม่โดนสักเม็ดเลย ไม่ตึกแล้วไม่ตึกแล้ว ชิ้นเน็ตปิงใช่เลย เยี่ยมโถมอีกแล้ว อุ้ยไอ้เหี้ย ว้าวช่วยด้วย ต้องยิงไอ้ตัวนี้ก็เท่านั้นนะเน็ตแม่งปิง เฮ้ยกูอย่าลุมกูดิ ตั้งหลักก่อน โอ้ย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  โอ้ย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 เชี่ยพันกับแตก พันแตกหนีไปดิ จะไปไหนซาดจะไปไหน เพื่อนมึงแตกแล้วว่า เพื่อนมึงแตกแล้วมึงจะไปไหน เอาไปไหนแล้ววะ หายหนีโคตรไวเลย หูยอิ่มมาบอกเลยหูย ดูดีโอ้โห อิ่มเกิน โอ้โห แม่งตึงจัดตึงจัด ฝากไว้แค่นี้กันเดี๋ยว เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมายิงพันคลิปหน้าผมจะมายิงพันคอยดู แล้วฝากเลยครับติดตามจิ้งดอง